กินแล้วย่างมาเอาเอง
ตูดออกมาหาแอมก่อนตูดออกมาตูดออกมาก่อน
เห็นบ่วินฮะวินตูดนะเห็นบ่ มันบ่มีแบบไปโซ่หามัน
ตาเอ ตูดออกมาก่อนเร็วๆ ตูดออกมาเร็วๆ
บ่บ่มีไผไปโซ่หาบ่เอ้
ตูดออกมาหาเต้ยเร็วๆตูดออกมาหาเต้ยเร็วๆ
ย นั่น
ตูดออกมาหาเต้ยเร็วๆ
เป็นไดเจ้าจื้อบ่ เป็นไดบ่มีไผไปโซกเอาหา
รุ่นนี้ไม่คายนะคะตูด
อือ
ตูดออกมาหาเต้ยเต้ยเร็วๆตูดออกมาหาเต้ยเต้ยเร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้เก่งเร็วเร็วเร็ว เอ้ยเก่ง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 
ตูดออกมาเร็วตูดออกมาเร็วๆตูดออกมาเร็ว
อยากโคงโกะอยู่หอยาน เอ้ยเก่ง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  อืม
ตูดออกมาตูดออกมาเร็วๆวาย
ว้าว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 
ตูดออกมาตูดออกมาหาเต้ยเต้ยเลยหาเต้ยเต้ยเลย
อืม นั่นแหละแม่หาแม่
เพื่อจะยืดหรือเปล่าเนี่ยมัน
อืม
หาเต้ยเต้ยเลยหาเต้ยเต้ยเลย
เดี๋ยวแม่จับประธานัท
แม่ลูกสองนะคะ
อันนี้ชนะแล
แม่ลูกดก
้ว
แม่ลูกดกนะคะนี่